สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV มาเยี่ยมเยียนจังหวัดพิจิตร นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ การอุดรอยรั่วถังใส่น้ำทั่วๆไปที่ใช้กันในสวนหรือในห้องน้ำนะครับ เนี่ยถังจะเป็นลักษณะเนี้ย ถ้าบ้านใครมีถังแล้วต้องการจะกักเก็บน้ำนะครับ นะถังแบบพวกนั้นนะเอาไว้ใส่น้ำหมักน้ำจุลินทรีย์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีรอยรั่วขึ้นมาท่านผู้ชมก็ สามารถประยุกต์ซ่อมแซมด้วยตัวเองได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวิธีซ่อมแซมของ M.98TV จะใช้วิธีไหน ไปชมกันเลยครับ ครับผมอันเนื่องมาจากถังใส่น้ำนะครับเนี่ยครับ ถังใส่น้ำมันมีรอยรั่วนะครับ เป็นรอยซึมตามขอบนะครับ เราจะต้องปะ โดยใช้โฟมนะครับ เป็นอุปกรณ์บ้านๆนะครับ อันนี้น้ำมันเบนซินแล้วก็โฟมนะ เราต้องผสมกันเพื่อให้มันเกิดความเหนียวหนืด เพื่อที่จะอุดรอยถังรั่วนะครับ มันก็จะใช้ได้ผล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำกันไงกัน ก่อนอื่นก็หาขวดน้ำนะครับ มาตัด เราตัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัดแล้วเราก็จะใส่โฟมลงไปก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่น้ำมัน เบนซินลงไปนะ ท่านผู้ชมเห็นว่ามันเยอะใช่ไหม แต่มันไม่เยอะหรอก พอมันโดนน้ำมันมันจะหดลงไปเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นตะเกียบนะ สำหรับคนน้ำมันกับโฟมให้เข้ากัน มันก็จะเป็นสารหนืดๆ เอาไว้อุดรอยรั่วรอยอะไรได้นะ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยแตกนะครับ ที่น้ำจะซึมออกมาได้ เดี๋ยวเราจะเอามายาด้านนอกก่อนนะ พอยาเสร็จเราก็จะไปยาด้านในอีกทีนึง นั่นแหละ แล้วก็เทน้ำมันลงไปก่อนนะ นิดนึง นิดนึงนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม มันกัดกินเลยนะ มันก็กัดกินลงไปนะ เทลงไปอีกนิดนึง อย่ามีใครมาจุดไฟตรงนี้นะ ไฟไหม้เลยนะ นะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันหนืดๆแล้วนะ นี่แหละ ที่เราจะนำมาใช้ในการอุด เราต้องให้มันหนืดที่สุดเท่าที่จะหนืดได้นะ เนี่ย แล้วผ้ามันก็จะเป็นยืดๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เราต้องไม่ให้มันเหลวจนเกินไป เนี่ย ยืดๆแล้วใส่อีกนิดนึง นี่ต้องแข่งกับเวลา แข่งกับเวลาด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่า น้ำมันมันจะระเหย ออก นะผมว่าเข้าที่แล้ว มันไม่มีการ ละลายไปมากกว่านี้แล้ว เราก็เอามานี่เลย ทาไปให้ทั่วนะ ตามขอบ ครับผม เราก็ยาแนวให้รอบเลยนะครับ ขอบถัง ในจุดที่เราคิดว่ามันอาจจะรั่วซึมออกมาได้ ก็รอจนมันแข็งนะครับ เพราะว่าเวลามันแข็งมันจะเหมือนพลาสติกเลยแหละ พอด้านนอกแข็งแล้วเราก็จะไปยาด้านใน เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเมื่อเราทาด้านนอกแล้วเราก็มาทาด้านในด้วยนะครับ ในจุดที่มันจะรั่วซึม แล้วเดี๋ยวเรารอมันแห้ง เมื่อแห้งแล้วเรามาใส่น้ำกันว่าจะโอเคหรือไม่ โอเคครับ จุน้ำอยู่นะครับ สามารถเก็บน้ำไว้ได้ เห็นไหม เห็นรอยอุดตรงนั้นไหม โอเคครับ ก็ถือเป็นว่าการใช้โฟมกับน้ำมันนะครับ ผสมกันแล้วก็เอามาทำยารอยรั่วรอยอะไรก็สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ อุดหลังคาอุดรอยรั่วตามหลังคานี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ให้เวลามันเซ็ตตัวแห้งก่อนว่าประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้ เป็นการอย่างดีเลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ